ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาชม Sasa's channel นะคะ วันนี้สาจะพามาดู Mobilehome นะคะ ว่าเขา ทำกันยังไงบ้าง แล้วก็เป็นสภาพแบบไหนที่สาบอกว่า Mobilehome นะคะ รู้สึกว่าทางเมืองไทยเราจะยังไม่มีนะคะสาอันนี้คือ Mobilehome นะคะ Mobilehome ก็คือเป็นบ้านที่แบบว่า บางมีอยู่สอง สองแบบก็คือ อย่างแรกคือเขาจะมีเป็นล็อกให้เช่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบว่า on land ก็คืออยู่บนพื้นดิน อ่าเป็นที่ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือหลังที่คาร์ลอสซื้อมาแล้วก็มาซ่อมนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า double wide นะคะนี่ double wide คือเป็นเป็นแบบว่าสองหลังติดกัน คาร์ลอสซื้อมาแล้วก็มาซ่อมมาเปลี่ยน skirt ตรงขาวๆตรงนี้เขาเรียกว่า skirt นะคะ ตัวนี้ บ้านพวกนี้คือถ้าเกิดว่าเขา ต้องต่อสัญญาเหมือนคล้ายๆกับรถมันจะมีแบบ อ่าเรียกว่าอะไรอะ ต่อเป็นเป็นพรบ เหมือนพรบรถอ่าพรบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพาไปดูข้างในนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในอันนี้คือซ่อมแล้วนะคะ แต่เขายังไม่เก็บความสะอาดเท่าไหร่ เราพาไปดูข้างในนะคะ Mobilehome จะเป็นบ้านที่แถวอเมริกาจะมีเยอะเยอะอยู่ บางทีก็จะเป็น park นะคะก็คือ อ่าเป็นหมู่บ้านเป็น community เป็นเป็นหมู่เป็นโซนของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงเฮอริเคนนี่จะก็จะ ก็จะลำบากหน่อยเขาก็จะย้ายเข้าไปอยู่ตามสถานที่โรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะคะคือ ก็เดี๋ยวจะมาอ่าแล้วก็จะมาตามเก็บงานแล้วก็ ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์พาดูห้องนี้นะเข้ามาก็เหมือนบ้านปกติเลยค่ะ เหมือนบ้านปกติเลย นี่จ้ะก็หลังนี้คือ อ่าเป็นอีกหลังหนึ่งที่คาร์ลอสทำนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในสิคะ เนี่ย เขายังทาสีไม่เสร็จเลยนี่ก็ เขามีไฟแล้วนะคะต่อไฟต่ออะไร ข้างล่างนี่คือย้ายได้นะคะ ย้ายแบบโอ้ห้องน้ำเขาก็อย่างหรูเลยนะเนี่ย เหมือนบ้านธรรมดาเลยค่ะ ไหนดูสิอ๋อ อ๋อนี่ยังทำห้องน้ำยังไม่เสร็จนะคะ อ๋อห้องน้ำก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ ดูห้องน้ำนะคะ เออ อันนี้มีกี่ห้องไม่รู้นะคะเราจะเดินดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีไฟเป็นห้องเก็บคล้ายๆกับตู้เสื้อผ้า อันนี้ดีเป็นห้องน้ำ ห้องนี้คือห้อง master room ก็คือห้องใหญ่ที่สุดของของบ้านหลังนี้ มีอ่างจากุซี่มีอะไรด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เออเขาก็ทาสี ดูพื้น เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะนี่ เราจะพูดถึงพื้น พื้นนี่คือแบบว่าทุกคนอาจจะมองว่าเป็นพื้นปาเก้อย่างสวยหรูนะ แต่ว่ามันจะมีเป็นแบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพื้นที่เขาแบบติดง่าย ติดตั้งง่ายนะคะ อันนี้เป็น ข้างหลังบ้านนะคะ เป็น step ข้างหลัง อันนี้คือ Mobilehome on Land นะคะ ตัวนี้ ก็ประมาณไร่หนึ่งเนาะ ไม่ถึงไร่นะคะ ขอโทษทีก็ประมาณงานหนึ่งงานนะคะนี่ นี่คือหนึ่งงานของ Mobilehome on Land อันนี้ก็เป็นอีก หลังหนึ่งที่คาร์ลอสซื้อมาแล้วแบบสภาพเดี๋ยวจะขึ้นให้รูปขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าสภาพตอนที่ก่อนเอามาซ่อมนี่เป็นสภาพยังไง แต่อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้ว นางซื้อมาประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นดอลลาร์ได้นะคะ หลังนี้ซื้อมาซ่อมนะคะ แล้วก็ พอซ่อมเสร็จเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะขายอย่างอันนี้คือเป็นห้องนอนอีกห้องนึง ก็ต้องดูตามสถานที่นะคะ ห้องนอนอีกห้องนึง อันนี้เป็นห้อง ที่แบบปูพรมข้างในห้องจะเป็นปูพรมนะคะ มีตู้เสื้อผ้าข้างในเรียบร้อยนี่เป็นห้องเด็ก หน้าต่างฝั่งฝั่งนี้ เราเห็นเพื่อนบ้านด้วยนะเนี่ย ข้างนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะ โอเค ค่ะดูฝั่งนี้นะคะ ห้อง master room ฝั่งโน้น แล้วก็มาฝั่งนี้เป็นห้องอันนี้ห้องที่สองนะคะ ค่ะต่อกัน ที่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอน อันนี้ก็เป็นประตูเขานะคะ เป็นประตูแบบ ตู้เสื้อผ้านะคะ อ่า คือสามห้องสี่ห้องนอน เออ นี่สี่ห้องนอนนะคะนี่ อันนี้เป็นห้องน้ำรวม อ๋อเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะนี่ เออดี เออเปลี่ยนใหม่หมดเลย ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่า อ่า ที่นี่นะคะเขาจะมีเป็นสองแบบก็คืออย่างที่จะบอกคือ อย่างแรกคือ on land แล้วก็อย่างที่สองตัวเนี้ยคือ แยกออกอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ในใน park ก็คือใน community ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านอย่างนี้นะคะ เอออันนี้ดี อืม โอเค เดี๋ยวไปดูห้องครัวนะคะ ห้องโถนะคะ นี่ห้องโถใหญ่ ห้องครัวเขาก็เปลี่ยน sink หมดเลยนะคะ เน้น cabinet เน้นอะไรนะคะ อ่า Mobilehome จะมีอยู่ก็เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียก double wide double wide คือหลังใหญ่ คือสองหลังติดกัน แล้วก็ ถ้าเป็นแบบอ่า single wide ก็คือจะ อ่าเป็นแค่หลังเดียวนะคะ นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะนี่ ห้องนี้เป็นห้อง laundry นะ ห้องที่เขาใช้ใช้แบบ เครื่องซักผ้าอ๋อเขามีนี่ออกไปข้างนอกด้วยนะคะ แบบมาดูข้างนอก อ๋อ นี่ดีจังเลยเป็นแบบ ออกมาดูสถานที่ข้างนอก หลังบ้าน นี่คือหลังบ้าน อันนี้ยัง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จก็ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็ ลงขายได้แล้ว ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะคะ Mobilehome จะอยู่ประมาณนี้ ราคาก็จะอยู่ประมาณ นี่เขาซ่อมไปหมดไป สามหมื่น แล้วอ่ะแต่คิดว่าเขาคงจะขาย ได้อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ แสนกว่าๆแต่คิดไว้นะ เพราะว่ามันเป็น on land ด้วยนะ มันมี มันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ดินด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบ ซื้อบ้านเปล่านะคะ โอ้ มีผักที่สากินได้ด้วยนะเนี่ย ใบมะระนะนะ ยอดมะระขึ้นเต็มเลยนะคะ หลังบ้านเนี่ย โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คาร์ลอตทำนะคะ ก็คือ Mobile Home นั่นเอง Mobile Home มี on land แล้วก็ มีกับ เป็นหมู่บ้านนะคะ on land ก็จะเช่าเป็นสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเช่าเขาเป็นเดือน เป็นล็อก เป็นล็อก เหมือนเราเช่าทำตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสาย อะไรต่างๆ ให้ให้ต่อเข้ากับ Mobile Home นะคะ ก็อย่างเช่นว่า อาร์ วี พวกรถ อาร์ วี ที่เขาแบบว่าไปจอดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะมี สายพวกต่อปลั๊กไฟอะไรเข้าไปใน เครื่องห้องเครื่องของของแต่ละหลังนะคะ ก็คือหลังนี้ก็จะคล้ายๆกันก็ต่อสัญญาปีต่อปี อันนี้คือเป็นเรื่องแปลกก็คือแบบต่อสัญญาก็คือเหมือนพรบรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือว่าบ้านก็ค่ะก็ไม่ได้ให้ดูเป็นบ้านเลขที่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ safe safe เรื่องนี้หน่อยนะคะค่ะก็เลยพาดูแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่อเมริกาเขาทำกันนะคะ Mobile Home นะคะ ไม่รู้ว่าที่ไทยเราเขาทำกันหรือยังนะคะเราก็เลยพาดูว่าอันนี้ก็ทำเงินได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ช่องของสานะคะ แล้วก็ถ้ามี คอมเมนต์หรือมีอะไรที่แบบว่าอยากให้สาทำมีคอนเทนต์อะไรก็เสนอได้เลย <laughs> เพราะว่าสาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรออกมา ก็ประมาณว่าทำเป็นชีวิต daily ของอทุกวันที่สาเจอแล้วก็ ที่เราทำงานอยู่ ก็ประมาณว่าสอนนวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้สาด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe ใน YouTube ให้สาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน